ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกับน้องลา
อืม
ไอซ์แลนด์ Channel นะคะ ตอนนี้พาลูกๆมาเดินสวนสาธารณะค่ะ ไปชมกันเลยจ้า ชมกันเลยจ้า ดูบรรยากาศนะคะ
ถ้ามันยังไม่ได้ดอกไม้สวนดอกไม้สวนดอกไม้ของไอซ์แลนด์
ดูบรรยากาศนะคะ บรรยากาศวันนี้ครึ้มครึ้ม
เมื่อกี้ขนมปังกระดาษใช้ถุงน้ำออกแล้วกระดาษขยะ
<laughs> เออ ดอกไม้สวยปะคะ อารอนอารอนฮัลโหลอารอนฮัลโหลอารอน ลืมเอาขนมปังมาให้เป็ด ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะ กดติดตามให้น้องละไอซ์แลนด์ Channel ในเด้อค่ะ
ตามอัธยาศัย
วันนี้แดดบ่ออก แดดบ่ออก แดดบ่ออก
บรรยากาศท้องฟ้า
แดดไม่ออกหรือว่าเราใส่แว่นตาดำ <laughs>
เงินวะ
แดดไม่ออกหรือว่าเราใส่แว่นตาดำนี่ฮะ
ใช่ใช่
โอ้ย เป็ด เป็ดมีสามตัวพี่น้อง เป็ดนอนแล้วนอนนอนเป็ด
นั่นเราเมื่อกี้ขนมปังกับว่าที่ถุงมาก่อน
อันเอาถิ่มสวย
กินเสืออย่างไร ขยะเสืออันนี้สะพานรักษาละถิ่นนะคะอารัน
ฮะ
ไม่ยังอ่ะเนาะ
มีปลาไหม
มีฟิสกูบ่ลูกมีป่าบ่ ฮะปลาหน่อยหอยสังบ่มีสิ
ดูปลาเวล ลูนี Channel ฝากซ่องในเด้อจ้าลูนี Channel กับน้องหลาไอซ์แลนด์ Channel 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 โอ้ย มาดูทางนี้ลูกร้านมาดูทางนี้อะไรนี่ มาลูกละอะเดี๋ยวแม่พาไปซื้อเขายังไม่มาไอ้นั้นน่ะนะสายไหมเขายังไม่ทันได้มาขาย
ขายลูก
เดี๋ยวกลับไปค่อยซื้อ เดี๋ยวกลับไปค่อยไปคุยป่าเร็วๆมา
มาก่อนมาก่อน
มาเร็วๆรออยู่ตรงนี้เด้อเดี๋ยวแม่กลับมาเด้อ มาดูอะไรเนี่ยโอ้โหเชื่อดูเดี๋ยวเป็นอะไร ฮะ เป็นอะไร ฮะ อยากจะไล่มีเห็ดไหม มีสแวปปี้ไหมอุ้ยดูมีลูกแบไหม มีไหม อุ้ยเช้าเดือสเวปปี้ไปดูที่สเวปปี้ออกแล้ว
Var er sveppi?
นู่นอยู่ตรงนู้นเห็นใช่หรือเปล่าตรงนู้นแม่เห็นอยู่ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปเก็บสเวปปี้หรือเปล่า
Hvað er hann?
โน่นโน่นโน่นเช้าเดือ เดินไปโน่น ได้สเวปปี้ไม่เอระฟุก
Hvað er sveppi?
ฮัดนาเช้าเลย
Þetta er ógeð.
เราไม่ต้องไปสแนตตานะลูกไม่ต้องไปจับนะ ไม่ต้องไปสแนตตานั้นเป็นเอตูสเวปปี้
Já.
แล้วแต่เอตูสเวปปี้ อันนี้เห็ดอะไรไม่รู้ เห็ดกินไม่ได้ อ๋อเอาแต่ไอกี่ ไม่ต้องสแนตตาเลย ไปดูทางโน้นไปดูทางไหน กลับไปทางที่เดิมนู่นไปแวะไปขามฟังฮะ อะไรนะ ฮะน่ะ โอเครับป่าไปสิ อุ้ยนกตรงนู้นทำไมเยอะจังเลย นกมองพุ่นก็เยอะแท้ว้ายนกกินอะไรเนี่ย อันนั้นอะไรลูก ลมเย็นสบายจังเลย
Kom.
ฮะ คะอะไร ฮะ เราพูดดีๆ เดี๋ยวบีแต่พี่นับก่อน บีแต่พี่นับก่อน
Nei, pínabretti koma með mér.
เออเดี๋ยวก็ไปเก็บหมากแบก่อนค่อยเข้าไป เดี๋ยวเราไปกับแม่สองคนนะป้าแววเอากีฟาดาอิน
ค่ะ
ป้าแววเอากีฟาดาอิน
Þá þú.
อือหือไอซูโอเย
Randla vera hér.
เดี๋ยว เดี๋ยวไปเก็บลูกแบก่อนโอเค
Nei.
นู่นไปอยู่ตรงนู้น
ค่ะ
ลูกแปรไอกีอัตติไปเก็บ fish so we get a para in โอเค
That is the pig.
อยู่ปลาทิน อยู่ตรงนู้นสวย
Oh.
ปลาทินลูกละ
โจโจกะ
นี่ยังไม่ได้โจกกาหรอก ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องลาไอซ์แลนด์ Channel เนี่ยเด้อค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ